กัณฑ์ที่สอง หิมพานต์ การเวียนว่ายของจิตที่ปรารถนาความดี กับการมองโลกอย่างไม่ประมาท คุณเคยสงสัยไหมว่า ชีวิตจะเป็นเช่นไร หากเราเกิดมาเพื่อทำความดี แต่กลับถูกมองว่าเป็นภัย กัณฑ์หิมพานต์จะพาคุณเดินทางไปกับพลังแห่งบุญ ที่แม้จะเปล่งประกาย แต่กลับต้องเผชิญกับแรงต่อต้านจากผู้ไม่เข้าใจ ความดีของพระเวสสันดรกลายเป็นความหวาดกลัวในสายตาผู้คน เมื่อพระองค์ทรงบริจาคช้างปัจจัยนาคะ อันเป็นช้างมงคลประจำแผ่นดิน จนเกิดเสียงแตกแยกทั่วเมือง นี่คือการที่ชี้ให้เห็นว่า แม้ความดีจะยิ่งใหญ่เพียงใด หากผู้คนไร้ปัญญา มันก็อาจกลายเป็นภัยในสายตาเขา เรื่องราวแห่งป่าหิมพานต์ที่งดงามจึงไม่ใช่เพียงฉากธรรมชาติ แต่คือเวทีแห่งการพิสูจน์ใจ ว่าพระเวสสันดรจะเลือกเดินทางใด ท่ามกลางแรงคลื่นแห่งความไม่เข้าใจนี้ เมื่อพระเวสสันดรเจริญวัยขึ้น ก็ทรงบำเพ็ญทานบารมีอย่างสม่ำเสมอ ทั้งทรัพย์ ข้าวของ อาหาร เครื่องประดับ และแม้กระทั่งสิ่งที่พระองค์รัก ก็ไม่ยึดติด ทรงแจกจ่ายให้แก่ผู้ยากไร้อย่างไม่มีประมาณ ทำให้ทรงเป็นที่เลื่อมใสของประชาชนจำนวนมาก แต่การทำความดีที่ยิ่งใหญ่ ย่อมมีเงาแห่งปฏิกิริยาซ่อนอยู่เสมอ วันหนึ่ง มีพราหมณ์จากนครกลิงคะ ซึ่งกำลังประสบภัยแล้งรุนแรง ขาดฝนมาเนิ่นนาน พืชผลเสียหาย น้ำในแม่น้ำแห้งเหือด จึงเดินทางมาขอช้างปัจจัยนาคะ จากพระเวสสันดร เพื่อเป็นช้างมงคลในการอัญเชิญฝนกลับสู่แผ่นดินตน ช้างปัจจัยนาคะไม่ใช่ช้างธรรมดา หากเป็นช้างสำคัญแห่งราชสำนัก เป็นสัญลักษณ์แห่งพระบารมีและความมั่นคงของนครศรีพี โดยเชื่อกันว่า ช้างเผือกนั้นจะดลบันดาลให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ ฝนตกต้องตามฤดูกาล แต่พระเวสสันดร เมื่อทราบถึงความทุกข์ของผู้อื่น ก็มีจิตเมตตา ไม่รีรอ พระองค์ทรงสละช้างปัจจัยนาคะให้แก่พราหมณ์เหล่านั้น โดยไม่ลังเล เสียงสะเทือนเมืองเริ่มต้นขึ้นในวันนั้น เหล่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ประชาชน และแม้แต่ผู้ใกล้ชิด ต่างวิพากษ์วิจารณ์พระเวสสันดรอย่างรุนแรง โดยมองว่าการยกช้างมงคลให้แก่คนต่างเมือง คือการทรยศแผ่นดิน ทำให้บ้านเมืองไร้สิริมงคล ฝนจะไม่ตก พืชจะไม่งอก และอาจเกิดภัยพิบัติ ความดีของพระเวสสันดร กลับถูกมองว่าเป็นภัย ความเมตตาของพระองค์กลับกลายเป็นต้นเหตุแห่งความหวาดกลัว พระเจ้าสัญชัย พระราชบิดา แม้จะทรงเข้าใจจิตอันบริสุทธิ์ของพระโอรส แต่เมื่อเห็นเสียงขับไล่จากประชาชนทวีความรุนแรง ก็ไม่อาจนิ่งเฉย ด้วยความอาลัยในพระเวสสันดร แต่ก็ไม่อาจขัดกระแสเมือง พระเจ้าสัญชัยจึงจำใจให้เนรเทศพระเวสสันดรออกจากนครศรีพี ให้เสด็จไปยังป่าหิมพานต์ทางทิศอุดร พร้อมพระนางมัตรี พระมเหสี และกัณหาชาลี พระโอรสธิดา ในเช้าวันหนึ่ง เสียงกรองประชุมดังกระหึ่มทั่วเมือง พระเวสสันดรถูกเรียกเข้าสู่ท้องพระโรง ท่ามกลางแววตาแตกแยกของมหาชน บ้างมาด้วยความเศร้า บ้างมาด้วยความโกรธ บ้างมาด้วยความสับสน พระเวสสันดรทรงสงบ พระพักตร์เปี่ยมด้วยเมตตา แม้จะต้องพรากจากบ้านเมืองผู้เป็นที่รัก แต่พระองค์ก็ไม่ลังเล เพราะเห็นว่าการบำเพ็ญบารมีอันสูงส่งนั้นสำคัญยิ่งกว่าความสะดวกสบายใดๆในโลก พระเวสสันดรตรัสว่า ข้าแต่พระบิดา ขอทรงอย่าทรงทุกข์ พระองค์จงปล่อยข้าพระองค์ไปเถิด ข้าพระองค์จะยินดีสละราชสมบัติ ความสุข ความสะดวก เพื่อดำรงในหนทางแห่งบารมี พระเจ้าสัญชัย แม้จะเจ็บปวด แต่ก็เห็นจิตอันมั่นคงของพระโอรส จึงยอมปล่อยให้เสด็จออกสู่ป่า ท่ามกลางเสียงร่ำไห้ของชาวเมืองและผู้ที่ยังมีเมตตา ขบวนเสด็จของพระเวสสันดร นางมัตรี และโอรสธิดา เดินทางออกจากพระนครไปสู่ป่าหิมพานต์อย่างสงบ แม้จะไม่มีข้าราชบริพารใดร่วมทาง แต่ด้วยจิตอันหนักแน่นในธรรม พระองค์ก็ไม่หวั่นไหว ระหว่างทาง ชาวเมืองที่เคยต่อต้าน เมื่อเห็นพระองค์จริงๆ ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดและเสียใจ ผู้คนพากันนำของถวาย ส่งเสียงอาลัยและร่ำไห้ แต่พระเวสสันดรก็ไม่หวั่นไหว ทรงตั้งจิตอธิษฐานให้ทุกผู้คนได้เข้าใจในธรรมและบารมี เมื่อขบวนเสด็จล่วงเข้าสู่ป่าหิมพานต์ ป่าอันสงบสุข สง่างามด้วยธรรมชาติ ต้นไม้สูงใหญ่ น้ำตกเย็นใส และสัตว์ป่าที่อ่อนโยน โลกของความสงบเริ่มต้นขึ้นณที่แห่งนี้ กัณฑ์หิมพานต์จึงไม่ใช่เพียงการเล่าถึงการเนรเทศเท่านั้น แต่เป็นการเปิดประตูสู่โลกแห่งธรรมแท้ เป็นการแสดงให้เห็นว่า ผู้ที่ปรารถนาบารมีสูงสุด ต้องกล้าทิ้งแม้สิ่งที่รักที่สุด ต้องพร้อมเผชิญกับความเข้าใจผิด ต้องกล้าเสียสละเกียรติยศและอำนาจเพื่อสิ่งที่สูงส่งยิ่งกว่า และก็คือใจที่มีเมตตาอันไม่มีประมาณ กัณฑ์หิมพานต์เป็นดังกระจกสะท้อนธรรมของคนดีในโลกนี้ว่า ความดีไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะเข้าใจทันที บางครั้งเมื่อเราทำดี อาจถูกรังเกียจ อาจถูกกล่าวหา เพราะโลกยังเต็มไปด้วยความกลัว อคติ และความไม่รู้ แต่สิ่งที่พระเวสสันดรสอนเราคือ อย่าหวั่นไหวต่อเสียงรอบข้าง หากสิ่งที่เราทำคือความถูกต้องแท้จริง การสละช้างประจำแผ่นดิน ไม่ใช่เพราะดูแคลนบ้านเมือง แต่เพราะเห็นถึงความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์ และเลือกเสียสละเพื่อลดทุกข์นั้น แม้จะต้องยอมพรากจากสิ่งที่รัก ขอเพียงใจเราบริสุทธิ์ การเดินทางไปยังป่าหิมพานต์ในชีวิตจริง จะไม่ใช่ความทุกข์ แต่คือเส้นทางแห่งการปลดปล่อยจิตและการเติบโตทางธรรม